สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ <coughs> ครัวแม่หนุ่ย วันนี้ได้ทำอะไร เมนูเที่ยงครับ
กะหล่ำปลีค่ะ
ผัดกะหล่ำปลีอีกแล้ว โอ้ เป็นไงเมื่อคืนน่ะ ฮะ เป็นไงเมื่อคืนน่ะ มามึงด้วย พอสอบถามมึงดู
เป็นอะไรหรอพ่อ
ฮะ
อะไรหรอ
เมื่อคืนเป็นไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นอะไร
เหรอ
ไปจอบเบิ่งพ่อเจ้าของ พ่อเจ้าของถือกล้องแต่ไปแพนถ่ายแต่ผู้สาว
เตี้ย
เห็นผู้สาวงามๆบ่ได้
เตี้ย
แพนถ่ายโลด
เออ เบิดเหี่ยวเบิดแฮงไงนี่
เป็นห่วงพ่อ ก็เลยต้องไปคุมพ่ออยู่หน้าเวที ไปเบิ่งพ่อ
ไอ้หม่องตั้งเต็นท์นี่หลายอยู่ไส
ยังบ่รู้ เจ๊กุ้งบ่ทันละมาเลย
อ๋อ เจ๊กุ้งก็บ่ทันเข้ามาติ
แม่นว่ารถเข้าบ้านพัก
โอ้ เอาแล้วครับ ทีมหมอลำมานอนตั้งแล้ววันนี้ เอา หลังจากที่ขยับเวทีไปอีกจักหน่อย เดี๋ยวเปิด เปิดให้พ่อนั่งนำเร็วๆ ตั้งแล้วครับ เวทีตั้งแล้ว ได้อยู่ครับ เวทีตั้งแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงบ่าย 2 ครับ เวทีเริ่มตั้งนี่คือบ่าย 2 ครับพี่น้องครับ เหลือรถชุดคอสตูมครับ บ่ทันมาครับ คอสตูมมาจะจอดตรงไหน รอติดตาม โอ้ มาเอาใจซอย
ตาหนองขาดแฮง
มาเอาใจซอยหมอลำตัวนี้
พี่ก็หลงพี่ จังได๋รถลงไปจังซี่มันสิบ่อันนี้บ่ซั่นดอก อยู่ลูกหนูพากันขุดกลางขุดแน่
นั่งลุ้นบ่พ่อนี่
แม่น เบิ่งลุ้นเขาเจ้าสิเอา
ลุ้นว่า
อันนั้น สิกาง เอาเวทีขึ้น
นี่แล้วเอาไปมากางข้างพี่บ่ หมู่หนึ่งสิไปกางพุ้นกางจังได๋ เขาบ่หันหน้าไปตะวันตกนี่แหละ
300,000 นี่ ถ้าเบิ่งเวทีขึ้นก็คุ้มเลยเด้อนี่
โอ้
เออ แต่ตัวเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ ความคิดของคน
ครับ
เราต้องเรียนรู้
ดีดีดี มื้อนี้บ่คือดอกฝนตก ไปทางอื่นซะมื้อนี้
บัดนี้คนมาเบิ่งคนบัดนี้ คนมาเบิ่งคนบัดนี้
แสดงให้เบิ่งเนาะ
เออ ลีลาไปมัน
เบิ่งบางคนจนอ้าปากกว้างๆ
เออ อ้าปากกว้างๆ แหละ
เออ จังเบิ่ง
หลงนี่บัด ไหลไปนี่บัด
เออ
แดดมาแล้วล่ะครับพี่น้องครับ แดดมาแล้ว รอติดตามครับ หลังจากตั้งเสร็จสิเป็นจั่งใด รถทีมงานเข้ามาเบิดแล้วครับ เหลืออยู่รถคอสตูมสองคันแค่นั้นครับ รถบัสก็จอดอยู่ในวัดครับ รถบัสก็จอดอยู่วัดละ โอ้ เย็นดีเว้ย เย็นดี ลูกสาว เย็นดี เย็นดี เนี่ย แดดฮ้อนครับมื้อนี้ครับ ฮ้อนกว่ามื้อวานอีกเนาะ
เมื่อคืนนี่ก็ตกยังนี่ เมื่อคืนน่ะอยู่ข้างๆ เฮาก็ตกเด้ อันคำผุนเสียงอยู่หกถืกฝนตกไปเบิด
เจ้
คืนนี้มีเฮาคนเดียวรอด
เป็นยังไงเฮารอดหัว
เขาปักตะไคร้
บ่
แม่นหยังพ่อ
ฮะ
แม่นหยัง
บิวตี้เป็นแม่แรงอยู่ประจำวง
บ่แม่น ข้อยไปปักตะไคร้ มันก็เลยบ่ตก
เจ้
แม่นค่ะ หลาไปปักตะไคร้มันก็เลยเซาตก
มื้อนี้ปักอีกบ่มื้อนี้
มื้อนี้นะ
เออ
ปัก
ปักอยู่ไส
พ่อบอก
ปักอยู่หน้าเวทีแม่นบ่
อยู่หลังเวทีนี่ล่ะ
เอ้ย หมู่บ้านพ่อเห็นอยู่
ไปเฝ้าพ่อ เพราะว่าพ่อมักถือกล้องแต่ไปถ่ายแต่ผู้สาว เห็นผู้สาวงามบ่ได้
เออ พ่อก็ไปซอยทีมไลฟ์สดก็ซื่อ ตั้งแล้วครับ ตั้งแล้ว พี่น้อง ตั้งแล้ว ตั้งแล้ว มื้อแลงมาให้กำลังใจกันครับ พี่น้องครับ ปักหมุดมาเด้อว่าวัดหนองสิมครับ เป็นวัดผู้น้องครับ ของวัดดอนจาน เห็นบ่ ดอนจาน
อ๋อ มีฮอดวัดผู้น้อง ผู้ใหญ่
แม่น บ้านนี้เขามีสามวัดตั๊ว พระอาจารย์มันเลยแตกวัดน้องมานี่ ขยายญาติธรรมเพิ่น เอา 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 โอ้ ลุ้นนำครับ ฮึบ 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 เออ
เสี่ยบี้
ครับ
นี่เห็นบ่
มีหยัง
มีแนวดึงเน็ตบ่
บ่แล้ว
วัดเขาบ่มี
บ่ พุ้นเด้ หลวงพ่อเพิ่นบ่มักเสพโซเชียล
หลวงพ่อคือจั่งบ่มันหนาคนบ้านเฮา คือจั่งมาจากทางอีสานใต้เด้อ
น่าสิแม่น
20 บาทครับ 20 บาท มาเช่าสถานที่ 20 บาทครับ
ยังเหรอ
กางไว้เดี๋ยวว่าฝนตกที่แล้วมืดมามืดมาเนาะ
คุณพ่อไปใส่ไอ้เกียง
จ่ายเขาแม่ จ่ายเขาแม่ จ่ายเขาแม่
มันคือบ่ลงมา มันบ่หมด
ฮ้อนหลายพี่น้อง เอา พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ